เพราะอะไรก็ต้องขึ้น
สวัสดีครับ แฟนคลับ
อันนี้จะขึ้นหรอ
เอฟ ซี ช่างหนุ่ยนะครับ
ได้นะเออ
เอฟ ซี ช่างหนุ่ยวันนี้
อะไรนะ
มาตัดทุเรียนแจกญาติกันครับ อ่า ขออนุญาตเจ้าของ เอ่อ เจ้าของมีดนะครับ เดี๋ยวพึ่งเด้อ เดี๋ยวรอคนหลับก่อน อ่า นี่ครับ ตัดไอ้เบิดเลย <laughs> ต้องเคาะ
เสียเที่ยว
นี่เป็นไงครับ รับหน่อยครับ
professional นะเนี่ย
นี่เลย
เนี่ย รับเลย
รับเลยครับวึบนี่ไงวิธีรับ
อายขาด
เนี่ยเนี่ยมันจะโดนยาเลยเทศนาตัวเองไง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่ไล่กับผิว
เอาลงหมดเลยครับต้นนี้
เอาแค่นี้ต้นเดียวพอ
เออ เอาลงหมดเลย นี่ครับ
พอแล้ว
แจกญาตินะครับ ชุดนี้ครับ
นี่ตรงนี้ก็ตรงนี้
ทุเรียนแก่จัดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รับประกันคุณภาพนะฮะ
ต้นนี้ตายแล้ว
เอาพึ่ง หนึ่งสองสาม นี่ เป็นไงครับ โหสุดยอด
เป็น professional แล้ว
<coughs> ยังเหลืออีกลูกหนึ่งครับ
อันนี้มันรุนแรงนะเนี่ยนะ
รุ่นแรกรุ่นแรก รุ่นแรกนั่นแหละต้นนั้นแหละที่มันกรีดเนื้อดูอ่ะ กรีดลูกเท่ากำปั้นน่ะแต่เนื้อมันสีทองเลย <laughs> มันบอกเอาไปได้หมดแล้วพี่ <laughs> ตัดเลยนี่ครับ สวยงาม เอาคนรับไปไหนวะเนี่ย
Professional หนีไปแล้ว
คนรับหายโอ้ย
นึกว่าหมดแล้ว
ทุเรียนยังไม่หมดเลยคนรับหายแล้ว
Professional หนีละ เนี่ยตอนนั้นน่ะตรงนั้น
ฮะ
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 ตอนนั้น
เออตัวนี้สักสองสามลูก
สองลูกนะต้น
เนี่ยข้างล่างอ่ะเอาไปเลย
ข้างล่างนะพอแล้ว
นี่เลย ทุเรียนชุดแรกเราให้ป้าน้อย
ให้ยายน้อยแหละ
อันนี้ของฝากชลบุรีเนี่ยเนี่ยเอฟเนี่ย หน่วยรางเนี่ย
เออใส่
ฮะ เอา ต้นนู้นก็ได้ เอาสองลูกนั้นแหละ นั่นแหละ
แกยัง แกแล้ว
ฮะแก่หมดไม่ต้องห่วง ตัดลูกไหนก็ได้แก่หมด แก่ทุกลูกเนี่ย
อีสองลูกนี้หมดไหนวะนี่
ดูหนามดิโอ้โห
ฟังเสียงฟังเสียง
<laughs> คืออะไร
นั่นแหละสองลูกนั้นนั่นแหละเอฟนั่นแหละว่าได้แล้ว
สองลูกนี้ ไม่ต้องพูดถึงหรอกลูกนี้เอากินเองแม่งเลย เอาเอฟตัดเลย เนี่ย ไปพากันเล่นเล็กน้อย
อุ้ยเขาใส่ปุ๋ยแล้ว แล้วหมดก็ไป ยัง
ไปเลยฮะพอ ชุดแจกญาติครับ เดี๋ยวให้พวกนั้นมาเล่มมาไปเนาะมันบ่เอฟได้เท่าใดก็ยังดีกันบ่ล่ะ
เดี๋ยวมันมาเออเดี๋ยวมันมา
เออ
ลูกนี้น่าเกลียดมากเลยมีมีพุง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาทุเรียนล้นกินกันเดี๋ยว
นี่มาดูลูกนี้
ฮะ
มีข้างหน้ากับข้างหลัง
จริงเหรอ
เป็นตูดกับนม
นอกนั้นรีบหมดต้นเนี้ยมันเป็นทุเรียนรีบ
นี่มันมีภูนี้กับลูกนี้
เนี่ย เออ ต้นนี้เป็นทุเรียนรีบต้นเนี้ย เฮ้ยต้นนี้นี่นี่นี่ โอ้ยังเหลืออีกเยอะนะเนี่ย เนาะ พอแล้วแค่นั้นแหละ ยังเหลืออีกเยอะนะหาว่าไปนะ เออ ว้าว อาดบักที่ต้อมเนี่ย เอาไปแกะเนาะนี่เนาะ เนื้อแบบอืมไม่อายใครเลยบอกเลยเนี่ย
เจ๊อยากรู้ว่าถ้าเอาไว้อะมันจะไม่ส่งออกมาเนื้อมันจะออกมาอย่างนี้
แต่
ไปสวนนุ่นต่อ
เฮ้ยแต่น้องคนตัดมันเก่งนะพูดถึงเนาะ เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว วนดูนี่หน่อยแป๊บหนึ่ง ใส่ปุ๋ยแล้วเหรอ ฮะ ชุดหลังครับอันนี้ เฮ้ยหนอนเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้หนู หนอนเข้าแล้ว
ก็บอกแล้วว่าหนอน
ชิบหายแล้วต้องรีบฉีดเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็จะฉีดแล้วเนี่ย
เออ หาทุเรียนร่วงกินก่อนเนี่ย ไม่มีร่วงเลยว่ะ มีกลิ่นหอมที่ไหนวะเนี่ย ไม่มีกลิ่นหอมเลย จะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ตัดอีกมีดสุดท้ายนะครับ นี่ไงโอ้โห แล้วไอ้ยี่หายมันร่วงลูกใหญ่เลย ร่วงลูกใหญ่ ลูกแบบโอ้โห เออ กูว่ามันร่วงก่อนตัดน่ะ มันมันไม่ใช่ร่วงตอนนี้นะเนี่ย มันร่วงก่อนตัดอีกโอ้โห ดูครับท่านครับทุกทุกคนครับ ทุเรียนผมร่วงแล้ว โอ้โห แล้ว เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพาหมอนทองลูกนี้ให้ดูนะครับ โอ้ไม่มีใครนี่เลย นู่น สวยงามเลยดูดิ ใส่ลงกล่องเลยร่วงอ่ะ โอ้โห เมื่อวานจ้างน้องมาโยงไม่เห็น ถ้ามันเห็นมันกินไปแล้ว เสียดายจังเลย โอ้โห เดี๋ยวไปตัดสวนบ้านอีกนะครับ เดี๋ยวพาช่างหนุ่ยพาไปตัดสวนบ้านอีก อันนี้ชุดนี้แจกญาตินะครับ